พวกเขาอาจจะอยู่ที่นี่แล้ว แต่เราไม่สามารถรับรู้ถึงการมีอยู่ของพวกเขาได้ บางทีเทคโนโลยีของพวกเขาก้าวหน้าเกินจนเรามองพวกเขาว่าเป็นเพียงส่วนหนึ่งของธรรมชาติ เหมือนที่เรามองฝูงมดบนพื้นดิน โดยไม่ได้สนใจเลยว่าพวกมันมีอารยธรรมของตัวเอง พวกเขาอาจจะอยู่ไกลเกินกว่าที่เราจะติดต่อได้ คลื่นวิทยุที่เราส่งออกไป อาจต้องใช้เวลาหลายพันปีในการเดินทาง และเมื่อมันไปถึงพวกเขาแล้ว อารยธรรมของเราอาจจะไม่มีอยู่แล้วก็ได้ ระยะทางและเวลาที่ยาวนานในจักรวาล อาจเป็นอุปสรรคที่แท้จริง หรือเราอาจกำลังมองหาผิดวิธี เรากำลังมองหาคลื่นวิทยุ แต่บางทีอารยธรรมที่ก้าวหน้า อาจสื่อสารด้วยวิธีอื่น อาจจะเป็นการใช้แรงโน้มถ่วง หรือเทคโนโลยีที่มนุษย์ยังไม่เข้าใจ บางทีจักรวาลนี้อาจเต็มไปด้วยการสนทนาที่เราไม่สามารถรับรู้ได้เลย และในทุกๆวัน โครงการอย่างเซติ Search for Extraterrestrial Intelligence ยังคงทำงานอย่างหนักเพื่อฟังเสียงจากอวกาศ พวกเขาใช้จานรับสัญญาณขนาดใหญ่ เพื่อหวังว่าจะได้รับสัญญาณที่บ่งบอกถึงการมีอยู่ของพวกเขา แม้จะยังไม่พบอะไรก็ตาม ความหวังก็ยังคงอยู่ไม่เปลี่ยนแปลง แต่สำหรับบางคน การไม่มีหลักฐานคือหลักฐานในตัวมันเอง หากจักรวาลนี้เต็มไปด้วยอารยธรรมที่ก้าวหน้าจริง เราก็น่าจะพบพวกเขามานานแล้ว บางทีคำตอบที่เรียบง่ายและน่ากลัวที่สุดคือ เราอาจจะอยู่คนเดียวในจักรวาลนี้ ไม่ว่าเราจะอยู่คนเดียวหรือไม่ก็ตาม คำถามนี้ทำให้เราตระหนักถึงสิ่งที่เรากำลังเป็น หากเราคืออารยธรรมแรกที่ก้าวหน้าพอที่จะมองออกไปในอวกาศ มันก็หมายความว่า อนาคตของจักรวาลนี้อยู่ในมือของเรา และเรามีหน้าที่ที่จะต้องรักษาโลกนี้ให้ดีที่สุด ท้ายที่สุดแล้ว ไม่ว่าจะมีใครอยู่ที่นั่นหรือไม่ก็ตาม Fermi Paradox ก็ได้สอนบทเรียนที่สำคัญที่สุดให้กับเรา ว่าเราไม่ควรจะหยุดที่จะสงสัย เราไม่ควรจะหยุดที่จะค้นหา แล้วเราไม่ควรจะมองข้ามความมหัศจรรย์ที่อยู่เบื้องหน้าเราเสมอ เราได้เข้าใจโลกของเราดีพอแล้วหรือยัง